ครับ สวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วนะครับกับ การสาธิตสินค้า วันนี้จะมาสาธิตสินค้าชื่อรุ่นว่า A80 นะทุกคนนะ ตัวนี้เป็น OLED A80L L ก็เป็นสินค้าปี 2023 นะ ก็เดี๋ยวเราจะมาสาธิตถึง การใช้งานของมันนะครับ OLED Sony เนี่ยก็รู้อยู่ OLED Sony จะให้เรื่องของความคมความดำของสินค้าได้ดีนะครับ ตัวนี้ OLED A80 ปี 23 จะมาพร้อม CPU ชื่อว่า XR Cognitive CPU ตัวนี้เป็น CPU เรื่องของการประมวลทั้งภาพ เป็นชิป CPU ของยี่ห้อ Sony ที่ประมวลทั้งภาพและเสียงไปในคราวเดียวกันนะครับ มันก็จะให้เรื่องของความชัดลึก และก็ความคมชัด และก็รายละเอียดภาพที่ดีนะครับ ต่อไปในตัว CPU ตัวนี้มันจะมีตัวเสริมของมันอีกทีนึงชื่อว่า OLED Contrast Pro ตัวนี้มันจะช่วยให้ความสว่างของแสงสว่างในพื้นที่ที่ดีนะครับ แล้วก็ บวกกับตัว CPU ชื่อว่า XR Triluminos Pro นะครับ XR Triluminos Pro เนี่ยมันก็จะเป็นตัว CPU ในการควบคุมสี สามารถไล่เฉดสีได้มากกว่าพันล้านเฉดสี ก็คือจะให้สีที่ออกมาสมจริงขึ้นตามที่เราสาธิตอยู่ตอนนี้นะครับผม แล้วก็ มีตัว XR Clear Image XR Clear Image เนี่ยก็คือเปรียบเสมือนเป็นตัว upscale ภาพจากทุกแหล่งสัญญาณให้ภาพได้ออกมาคมชัดเทียบเท่า 4K นั่นเลยนะฮะแล้วก็แน่นอนระบบเสียงตัวนี้ ของ Sony เสียงมันจะออกมาจากหน้าจอเลย Acoustic Surface Plus นะฮะเสียงมันจะให้ระบบเสียงออกมาเป็นความธรรมชาติของเสียงที่ดีออกมาจากหน้าจอนะฮะแล้วก็รองรับ Dolby Atmos ด้วยนะฮะแล้วก็ระบบภาพ Dolby Vision ก็ถือว่าอะไรที่เป็นให้ภาพออกมาสมจริง เวลาเราดูหนังจาก Netflix อะไรพวกนี้มันก็จะสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ แน่นอนที่ขาดไม่ได้เลย Sony OLED หรือว่า Sony ทุกตัวจะมาพร้อมทีวีที่เป็น Google TV ทีวีที่เป็น Google TV หมายความว่าทีวีที่สามารถดาวน์โหลดแอปติดตั้งแอปได้และก็สั่งด้วยเสียงได้ แล้วก็มี Hands-free สามารถสั่งด้วยเสียงจากตัวเครื่องได้โอเค Google อะไรเงี้ยมันก็จะขึ้นมาที่ตัวทีวีให้ได้เลยนะครับ โดยหรือจะกดปุ่มที่รีโมทก็ได้นะ ต่อไป <coughs> ตัวนี้มีอุปกรณ์เสริมชื่อว่า Bravia Cam เป็นอุปกรณ์เสริมนะ สามารถที่จะ meeting ประชุมได้วิดีโอคอลหาคนในครอบครัวได้นะฮะแต่ตัวนี้เป็นอุปกรณ์เสริมที่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ ระบบเสียง ระบบภาพตัวนี้ให้ภาพออกมาคมชัดสีดำที่ดำสนิทมากขึ้น และแน่นอนปี 2023 OLED ตัวนี้จะให้ความสว่างที่มากขึ้น และปี 2023 ที่เพิ่มมาก็คือให้ความจุที่มากขึ้นจาก 16 กิกเป็น 32 กิก แน่นอนมันสามารถที่จะโหลดแอปได้มาก ทีเดียวเลย ทีนี้โปรโมชั่น ตอนนี้เรามีโปรโมชั่น จากปกติราคา135,000เหลือ120,990ก็120,990 บาท ก็ยังไงเข้ามารับการสาธิตหรือเข้ามารับชมสินค้าตัวจริงได้ที่หน้าร้านนะครับผมก็คลิปนี้มาสาธิตทีวีหรือว่ามาสาธิตสินค้า OLED คร่าวๆให้ฟังนะครับ เดี๋ยวให้ดูภาพคร่าวๆนะครับ นี่ ก็ยังไงเข้ามารับการสาธิตสินค้าที่หน้าร้านได้นะครับผมก็ยังไงขอบคุณและสวัสดีครับผม